สวัสดีครับวัยรุ่น เจอกันอีกแล้ว วันนี้ได้จังหวะพอดี ก็เลยจะมาทำคลิป เล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับ การปรับรอบเดินเบา ของหัวฉีดของ harley หัวฉีด ซึ่งคันนี้เป็น 48 ปี 2016 หัวฉีด ส่วนคันนี้ เป็น 1,200 custom ปี 2006 คาบูตัวสุดท้าย จากชุดข้อมูลที่เรารู้ๆกันอยู่ว่า harley หัวฉีดถ้าปรับรอบเดินเบาต่ำไป ไฟมันจะชาร์จไหม แรงดันน้ำมันเครื่องมันจะดีไหม วันนี้ผมเลยจะมาบอกอะไร ผมไม่ได้บอกว่าข้อมูลผม มันอาจจะไม่ถูกต้อง 100%หรือมันถูกที่สุด อันนั้นผมไม่รู้แต่เรามาคิดตามกันไปนะครับ วิเคราะห์ตามๆกัน หัวฉีดคันนี้หัวฉีด 2016 คันนี้คาบู 2006 ซึ่งผมจะบอกว่า <coughs> ตัวเครื่องตัวเดียวกัน เครื่องตัวเดียวกัน ฝาสูบ ช่วงปี 04 ถึง 06 เอาง่ายๆคือบล็อกเครื่องตัวเนี้ยบล็อกเครื่องตัว 2022 ปัจจุบันเนี่ยมันคือบล็อกเครื่องตั้งแต่ปี 2004 2004 ถึง 2022 อะไหล่ทุกตัวในเครื่องใช้งานร่วมกันได้หมด เสื้อสูบหัวฉีด ลูกสูบหัวฉีดแตกมาเอาลูกสูบของคาบูไปร้อยน็อตใส่ได้เลย ผมบอกให้ใส่ได้เลยเป็นทรงเซนเซอร์เอาไปใส่ใช้งานด้วยกันได้เลย ใช้งานได้เหมือนกันหมด ไม่ว่าจะ speed sensor จะ MAP sensor จะ crank sensor จะheat engine ทุกอย่างใช้ด้วยกันได้หมด ทั้งคาบูและหัวฉีดต่างกันแค่ 2004 ถึง 2006 เป็นชุด ตรงปีกผีเสื้อเป็นชุดคาบู 2007 ถึง 2022 เป็นชุดปีกผีเสื้อ อะไรใช้งานร่วมกันได้หมด คราวนี้ เรามาเข้าสู่เรื่องการปรับรอบเดินเบา ที่หลายๆคนกังวลกันว่าหัวฉีดปรับเดินเบามันจะดีไหมอันนั้นผมไม่รู้นะว่าดีไม่ดี แต่ สังเกตไหมว่าทำไม 2004 ถึง 2006 คาบู ปรับเดินเบาเท่าไหร่ก็ได้ มันก็ไม่พัง ในขณะที่ตัวเครื่องมันตัวเดียวกัน ปั๊มน้ำมันเครื่องก็ปั๊มเดียวกันปั๊มตัวเดียวกันเอาไปใส่ด้วยกันได้เอาปั๊มหัวฉีดมาใส่คาบูก็ได้ปั๊มน้ำมันเครื่องของคาบูไปใส่หัวฉีดก็ได้ เหมือนกันหมด คือปี 2006 มันเป็นคาบูพอเป็นปี 2007 ขึ้นมาเนี่ยเขาเอาเครื่องลูกเดิมที่เป็นคาบู 2006 เนี่ยเครื่องลูกเดิมมาถอดชุด คาบูออกแล้วก็จัดเป็นชุดคอไอดีเป็นชุดหัวฉีดฝังแล้วก็เปลี่ยนกล่องควบคุมเป็นจากกล่องเดิมคาบูเป็นกล่องควบคุมหัวฉีดเป็นกล่องของตัวหัวฉีดพอปี 2014 มันก็จะมีการเพิ่มเป็นกล่องตัวใหม่ก็คือเพิ่ม key fob ขึ้นมาแค่นั้นเองแต่ตัวเครื่องชุดคลัตช์มัดไฟโซ่ primary ทุกอย่างใช้ด้วยกันได้หมด ทำไม เครื่อง 2004 ถึง 2006 ปรับเดินเบาได้โดยที่แรงดันน้ำมันไม่เป็นไร การชาร์จไฟไม่เป็นไรแล้วทำไมเครื่อง 2007 ถึง 2022 มันจะปรับเดินเบาไม่ได้ คิดตามกันให้ดีๆในเมื่อเครื่องเป็นเครื่องตัวเดียวกันมัดไฟก็มัดไฟตัวเดียวกันแผ่นชาร์จชุดชามคลัตช์ก็ชุดเดียวกันลูกสูบก็ลูกเดียวกันเสื้อก็เสื้อเดียวกันฝาก็ฝาเดียวกันปั๊มน้ำมันเครื่องก็ปั๊มน้ำมันเครื่องตัวเดียวกันก้าน push rod ก็ก้านเดียวกันเอามาใส่ร่วมกันได้ ทำไม 04 ถึง 06 มันทำได้โดยที่ไม่เคยมีใครมีปัญหาเรื่องระบบชาร์จไฟเมื่อปรับเดินเบาๆซึ่งคันนี้พอดีผม เขาให้มาเก็บงานสายไฟก็เลยไม่ได้ใส่ไม่งั้นจะสตาร์ทให้ดูแล้ว กับหัวฉีดที่ผมปรับเดินเบาไปรถลูกค้าผมเคยจูนเดินเบาไปเมื่อ2-3 ปีที่แล้วทุกวันนี้ก็ใช้งานได้ดีกันอยู่ถ้าไม่ได้ขายรถไปซะก่อนนะเขาก็ยังใช้งานได้ปรับเดินเบาๆหอบๆทำไมมันทำได้ ผมเชื่อว่าคลิปนี้ใครดูออกไปคนที่ยังเข้าใจ ยังรับรู้ข้อมูลชุดข้อมูลเดิมๆก็จะเถียงก็ยังจะเดี๋ยวก็จะมีบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้หรอกมันไม่ได้หรอกไม่ได้ได้ยังไงผมเคยผ่าเครื่อง ไปแล้วรถปี19ลูกสูบแตก ผมก็ไปเอาเสื้อปี2008มาใส่ มันก็ใส่ร้อยน็อตด้วยกันได้ทุกวันนี้ก็ขี่ใช้งานปกติอยู่ ทุกอย่างมันเครื่องตัวเดียวกัน ยุค2004ถึง2022ในเมื่อเครื่องลูกเดียวกันตัวเดียวกันมันจะเดินเบาไม่ได้ได้อย่างไร คิดกันให้ดีๆคิดตามกันดูอีกทีท่อไอ้ทรงไอ้เสียยังใส่ด้วยกันได้เลย ชุดฟอร์เบิร์ดอะไรก็ใส่ด้วยกันได้อกไก่ก็ใส่ด้วยกันได้ร้อยน็อตรูน็อตกันลงกันล้มทุกอย่างใส่ด้วยกันได้หมดเพราะมันเป็นเฟรมก็เฟรมเดียวกัน เฟรมบล็อกเดียวกันตั้งแต่ปี2004ถึง2022ถ้าปี2023ออกมาไม่มีอะไรเปลี่ยนใหม่เผลอๆก็เฟรมเดียวกันของปี2004แค่นั้นเองไม่ว่าจะใส่ท่ออะไรจะจูนเดินเบาแค่ไหนผมบอกเลยได้หมดแหละหัวฉีดอะจะเอาเดินเบาหอบๆ500-600อะไม่ต้องกังวลหรอกเพราะว่า คนที่บอกว่าเดินเบามากๆเดี๋ยวไฟมันจะไม่ชาร์จนะ ฟัง ถ้าปรับสัก600แล้วพี่จอดเดินเบาอยู่3ชั่วโมงนั่นโอเคผมไม่เถียง แต่ถ้าขี่ใช้งานปกติรอบ 2,500 รอบ 3,000 รอบ 4,000 ไฟมันก็จะชาร์จของมันตามปกติระบบไฟชาร์จระบบแรงดันน้ำมันเครื่อง ขึ้นอยู่ กับรอบเครื่องยนต์รอบเร็วชาร์จเร็วรอบเร็วแรงดันน้ำมันเร็วแรงดันน้ำมันแรงรอบช้าแรงดันน้ำมันช้าไฟชาร์จช้า เช่นกัน ถ้าไม่เช่นนั้นคาบู มันจะนั่นได้ไงแล้วทำไมหัวฉีดเขาอยากเดินเบาเหมือนคาบูทำไมต้องไปเปลี่ยนเป็นเครื่องเปลี่ยนเป็นชุดคาบู เพื่ออยากเดินเบาแล้วไม่กลัวไฟไม่ชาร์จเหรอเวลาหัวฉีดเปลี่ยนเป็นอยากเดินเบาเขาเปลี่ยนชุดคาบูเขาต้องทำอะไรมั่งหัวฉีดเปลี่ยนชุดคาบูถ้าคนงบน้อยๆเลยงบน้อยๆก็เปลี่ยนแค่คอยดีถอดคอยดีชุดหัวฉีดออกแล้วเอาคอยดีชุดคาบูมาลงถอดปลั๊กหัวฉีดหน้าหลังออกพันเก็บถอด ปีกผีเสื้อออก พันเก็บ พวกนี้พันเก็บหมดก็คือเพราะว่าหัวฉีดมันไม่ได้ใช้มันถอดออกปุ๊บ เซ็นเซอร์ปีกผีเสื้อก็ถอดออกไม่ได้ใช้เก็บคราวนี้มันก็จะกลายเป็นรถคาบูในขณะที่กล่องยังเป็นกล่องเดิมไฟ engine มันก็จะโชว์แต่ถ้าคนที่มีงบหน่อยก็จะยกชุด เอารถหัวฉีดปีใหม่มาถอดชุดหัวฉีดออกแล้วยกชุดคาบูยกชุดกล่องไฟยกชุดสายไฟ ของปี 2004 ถึง 2006 มาใส่มันก็จะกลายเป็นว่ารถปีใหม่กลายเป็นรถปีเก่าไปทันทีโดยปริยายนั่นคือวิธีการที่จะทำคาบู วิธีการแรกมันก็จะประหยัดงบหน่อยก็เปลี่ยนแค่ชุดคอยดีเป็นลูกคาบูวิธีการที่2ก็คือเปลี่ยนยกชุดทั้งชุดสายไฟ เป็นของคาบูแค่นั้นเองมันยังไม่เห็นเป็นอะไรเลยทำไมเขาทำกันได้แต่ถ้าถามว่า วอเตอร์หัวฉีดดีดนิ้วโป๊ะเดียวเดินเบาจบไฟ engine โชว์ช่างหัวมันแค่นั้นเอง คิดตามกันดีๆ หรือใครคิดว่ามีข้อมูลดีๆ ข้อมูลที่ เป็นตัวเลขเป็นกราฟมาเลยได้ยิ่งดีเพราะผมก็ test มาหมดแล้วว่าเดินเบาเท่าไหร่ไฟมันถึงจะชาร์จน้อยผมมีข้อมูลหมดถ้าใครคิดว่ามีข้อมูลดีๆก็มาแลกเปลี่ยนมาแนะนำกันได้บ้างเผื่อ สิ่งที่ผมพูดมันอาจจะไม่ถูกต้อง 100% ก็เป็นไปได้ไม่ได้พูดให้ทุกคนมาเชื่อ ทุกคนอย่าเชื่อผมอย่าเชื่อผมเด็ดขาดแต่แค่ ทำคลิปให้ฟัง ให้ดูให้ฟังแล้วก็คิดตามกันตามหลักความเป็นจริง ของมันแค่นั้นเอง นะวัยรุ่น